โรงเรียนสตรีวิทยาสองในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ภายใต้การริเริ่มของคุณหญิงบุญเจือชัยภักดิ์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาในขณะนั้น ด้วยปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาของเยาวชนในย่านลาดพร้าวให้มีความเจริญก้าวหน้า โดยได้รับความเมตตาจากคุณย่าหลงไว้สาลีซึ่งน้อมเกล้าถวายที่ดินบริจาคแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และคุณย่าสุนพานิชเฮงได้โอนที่ดินให้กรมสามัญศึกษาในขณะนั้น ทั้งมีการขอเช่าที่ดินจากมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์ รวมเป็นพื้นที่อันกว้างใหญ่ถึง แปดสิบ ไร่ สี่สิบ ตารางวา เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าโรงเรียน Satriwitthaya สอง ชาว Satriwitthaya สองจึงถือเอาวันมหามงคลนี้เป็นวันสถาปนาโรงเรียนนับแต่นั้น
ให้พร้อมกันทั้งฉันและเธอ
แต่ด้วยสภาพพื้นที่ที่เป็นท้องทุ่งนาห่างไกลความเจริญและการคมนาคมในขณะนั้น ทำให้การก่อสร้างอาคารเรียนเป็นไปด้วยความยากลำบากภายใต้การนำของนางสมหมายเอมสมบัติผู้อำนวยการคนแรกของโรงเรียน พร้อมทั้งคณะครูอาจารย์รุ่นบุกเบิกและผู้นำชุมชนในพื้นที่
กลิ่นละมุน ละไม
อันได้แก่กำนันจีแสงโรจน์ ผู้ใหญ่สุขแจ้งกระจ่าง พร้อมทั้งพระครูวิริยกิจโสพล เจ้าอาวาสวัดสาครสุนประชาสรรค์ในขณะนั้น ได้อาศัยศาลาการประเรียนของวัดเป็นที่ทำการเรียนการสอนชั่วคราว และเปิดการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีอาคารเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน ห้า ห้องเรียน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สอง ห้องเรียน
บรรยาย แน่นหนักทั้งใจกาย
เมื่ออาคารเรียนกลุ่มแรกคือ อาคารสมเด็จพระศรีนครินทร์สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอาคารเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และกราบบังคมทูลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงปลูกต้นพิกุล ชาว Satriwitthaya สองจึงน้อมนำดอกพิกุลมาเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนอีกด้วย ซึ่งตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนจึงเป็นรูปดอกพิกุล ยี่สิบเอ็ด แฉก อยู่เหนืออักษรย่อสวสอง โดยมีรัศมี ยี่สิบเอ็ด แฉก อันหมายถึงวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของชาว Satriwitthaya สองอีกครั้ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระยศเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารกลุ่มที่สองคือ อาคารวชิรา และสระว่ายน้ำจินตกานนท์ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารยิมเนเซียมบาสเกตบอล เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถือเป็นมิ่งมงคลของชาว Satriwitthaya สองอีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีรอพระพุทธรูป สมเด็จพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตลอดจนได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และในวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นับเป็นวันมหามงคลของชาว Satriwitthaya สอง เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระยศเป็น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเรียน สามสิบ ปี Satriwitthaya สอง เฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษา โรงเรียน Satriwitthaya สอง ได้พัฒนาคุณภาพอย่างก้าวหน้าในทุกๆด้านอย่างเต็มรูปแบบ จนเมื่อกรมสามัญศึกษาเห็นว่า โรงเรียน Satriwitthaya สอง มีชื่อเสียง เป็นที่นิยมและมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ มักจะนำบุตรหลานเข้ามาศึกษาต่อเป็นจำนวนมาก ประกอบกับโรงเรียนมีพื้นที่กว้างขวาง กรมสามัญศึกษาจึงประกาศจัดตั้งเป็น โรงเรียน Satriwitthaya สอง มัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งอยู่บนพื้นที่เดิม ทางทิศเหนือของโรงเรียน Satriwitthaya สอง โดยให้รับเฉพาะระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ส่วนโรงเรียน Satriwitthaya สอง รับเฉพาะนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จนกระทั่งได้กลับมารวมกันอีกครั้ง ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อให้การส่งต่อผู้เรียนมีความต่อเนื่อง พัฒนาโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ให้เป็นหนึ่งเดียว และมีคุณภาพระดับแนวหน้าของประเทศไทยสืบไป จากก้าวเล็กๆกลางท้องทุ่งห่างไกลความเจริญ พลิกกลับมาสู่ความก้าวหน้าอย่างมีคุณภาพระดับแนวหน้าของประเทศ และด้วยความร่วมมือจากชุมชน องค์กร คณะบุคลากร และผู้บริหารที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและความสามารถ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล พร้อมที่จะมุ่งมั่นให้เป็นโรงเรียนที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ตลอดไป
กล้าแกร่งเป็นแรงดล ศิษย์ทุกคนไม่ย่อท้อขอทำดี สัญลักษณ์ที่คุณเด่นเป็นสง่า แม้อยู่ท้องทุ่งกล้าไม่ถอยหนี สีขาวแดงคือธงชัยไร้ราคี แม้มาลายทุกชีวีจะมิลืม เรียนเด่นเล่นดีมีวินัย สูงส่งในปัญญาเราฝึกฝน เสียสละกล้าแกร่งเป็นแรงดล ศิษย์ทุกคนไม่ย่อท้อขอทำดี